อันนี้ก็เป็นภายนอกนะครับ ภายนอกก็จะเป็นรถสีดำเงาเลยนะครับผมล้อโตนะครับจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถส่วนตัวเลยนะครับรถใช้งานเองนะนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานพร้อมออกทริปได้เลยทะเบียนภาษีครบนะครับมีแอร์นะครับผมยกสูงจัดทรงออฟโรดมาเรียบร้อยนะครับโฟร์วินนะครับผมมีเต็นท์หลังคาออนิ่งกันศาสตร์นะครับเรียกได้ว่าครบวงจรมาแล้วนะครับภายนอกก็ จัดทรงมาแล้วนะครับเป็นโป่งเย็บห้านิ้วนะครับผมอ่า แล้วก็มีล้ออะไหล่ด้านท้ายนะครับมีกระเป๋าตกแต่งนะครับถังน้ำมันสำรองนะครับผมอ่าแล้วก็มีออนิ่งสองคูณ สองจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็เต็นท์เป็นเต็นท์ขนาด หนึ่งจุดสี่ นะครับผมนอนได้สามคนพ่อแม่ลูกพอดีนะครับ อ่ากระจกเป็นกระจกคอนวอยมี snorkel ข้างนะครับผมลายด้านข้างสกรีนว่า camper นะครับผมมีบันไดเหล็กอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างกระจกเป็นกระจกหมุนมือเดิมนะครับภายในจะเน้นความเดิมนะครับ พวงมาลัยก็เดิมนะครับแล้วก็มีระบบเครื่องเสียงนะครับวัดโวลต์วัดความร้อนนะครับผมเกียร์โฟร์วินใช้ปกติเบาะหนังเดิมนะครับหนังแท้นะครับผมงานเดิมยังสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดไม่มีปรินะครับผม อ่า แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านในเนี่ยจะเน้นความเดิมนะครับแล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับสปอตไลท์หน้ามีเสริมไปสองดวงไฟ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับเก็บห้องเครื่องทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับพวกงานดำงานสีอะไรต่างๆเนี่ยน็อตยังเป็นน็อตเดิมอยู่เลยนะครับแบตมันเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเนี่ยโลโก้ที่เป็นโลโก้ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่เลยนะครับผม อ่าก็เน้นเดิมๆนะครับรถมือเดียวนะครับรถเจ้าของคนเดียวเป็นผู้หญิงใช้นะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ไปโอนเป็นชื่อผมนะผมก็ใช้อยู่นะครับผมมันดูมุมด้านท้ายกันบ้างล้ออะไหล่นะครับผมด้านท้ายเนี่ยก็จะมีซ่อนเป็นลำโพงสิบนิ้วสองดอกนะครับก็เปิดสนั่นได้เลยขับไปแคมปิ้งก็เปิดเพลงฟังชิลๆได้นะครับอ่าแล้วก็มีดอกแหลมด้วยนะครับผมอ่าเต็นท์เนี่ยเวลากางหน้าตาจะประมาณนี้นะครับก็จะกางออกมาเป็นเต็นท์ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ออนนิ่งนะนะครับกางประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะครับที่ผมไปแคมปิ้งแล้วก็กางออกมาใช้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเต็นท์จะถูกเก็บนานๆจะได้ออกมาใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายรูปจัดพ็อปอะไรไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกางออนิ่งออกมาแล้วด้านบนก็ขึ้นไปนอนได้นะครับด้านล่างก็ทำกิจกรรมนั่งชิลเอาท์ได้นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ